สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ และ Advice มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีครับพี่น้อง OverclockZone ที วี ทุกๆคนครับ อยู่กับการ Unbox Preview นะครับ หรือว่าแกะกล่อง Preview หอมปากหอมคอ สั้นๆ แต่ได้ใจความนะครับ เรายังคงอยู่ในกระแสของการ์ดจอ GTX นะฮะระหว่าง เก้าหกศูนย์ กับ เก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะพูดว่า เฮ้ย เพิ่มอีกหน่อยเอาตัวนู้นดีไหม กระโดดอีกนิดนึง ขยับอีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เลยอ่ะ มาพอดีนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจัดให้ดูว่า GTX เก้าเจ็ดศูนย์ เป็นยังไง GTX เก้าหกศูนย์ เป็นยังไงนะครับ วันนี้เลยหยิบตัวนี้มาให้ได้ดูกัน Galax GeForce GTX เก้าเจ็ดศูนย์ EXOC ครับ ผมยังไม่ได้แกะดูเลยนะฮะว่าหน้าตาของมันเป็นยังไง ก็ไปพร้อมๆกันเลย นะครับ เหมือนเดิมครับ เท้าความสำหรับใครที่ยังไม่รู้ฮะ Galax คือ Galaxy ในสมัยก่อนเขาเปลี่ยนชื่อมาได้ราวๆสักครึ่งปีเห็นจะได้แล้ว นะครับ ก็ มีตัวแทนจำหน่ายชัดเจนเหมือนเดิม มีการรับประกันที่เหมือนเดิมนะครับ ก็ลอง ลองดูนะครับ เอาตัวการ์ดไว้ก่อน ไม่ใช่ซีรีส์ Hall นะครับ ไม่ใช่ Hall of Fame ไม่ใช่ พี ซี บี สีขาวนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไป ดู bundle กันก่อนนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้าง อ่ะ bundle ชุดแรกครับ เป็นแผ่น ดี วี ดี Software Driver หนึ่งแผ่นนะฮะ แล้วก็ Quick User Guide User Manual อีกหนึ่งชุด อะแดปเตอร์แปลงจาก ดี วี ไอ เป็น D Sub วี จี เอ สิบห้า pin หนึ่งหัวครับ สายแปลงปลั๊กไฟเลี้ยงฮะ จาก Molex สี่ pin สองหัว เป็น หก pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัวให้มาหนึ่งเส้น และสุดท้ายสำหรับ bundle ครับ อันนี้เป็นสายแปลงจาก Molex สี่ pin สองหัวเป็น แปด pin พี ซี ไอ อี หนึ่งหัวให้มาหนึ่งเส้นครับ สำหรับตัวการ์ดนะครับ Galax GTX เก้าเจ็ดศูนย์ EXOC ตัวนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ผมต้องบอกได้เลยว่าสวย นะครับ สวยยังไง สวยแบบนี้ นี่ เขาเรียกว่าสวย นะครับ เอาโทนสีก่อนเลยนะ โทนสีที่ Galax เลือกใช้เนี่ย เป็นโทนสีที่ไม่ค่อยจะเห็นกับการ์ดจอยี่ห้ออื่นทั่วๆไป ด้วยการเลือกโทนสีของ Galax นะครับ สีที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสี Lucite ทั้งตัวใบพัดลม และก็ตัวฝาครอบ Heatsink นะครับ เอาใบพัดลมก่อน ใบพัดลมเนี่ยจะเป็นสีออกเทาๆ มีเกล็ดนะครับ มีเม็ดบรอนซ์สวยงามนะครับ เป็นพัดลมขนาด เก้า เซนติเมตรทั้งสองใบเลย เป่าอัดลงไปที่ฟินระบายความร้อน ในส่วนของฝาครอบนะครับ หรือว่า cover เนี่ย ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม นะครับ มีการเล่น มีการทำลวดลายนะครับ มี texture ที่ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ แบบนี้ประมาณนี้ สีที่ใช้นะครับ ตรงนี้เนี่ยออกแนวเหมือน เทาฟ้านะครับ เป็นเทาฟ้าอ่อนๆ เป็นเม็ดบรอนซ์เหมือนกัน lucite เหมือนกัน สวยงามครับ ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆ สำหรับด้านข้างของการ์ดตัวนี้นะครับ ใช้พื้นที่ทั้งหมด สอง สล็อต เหมือนเดิมครับ เผื่อไว้สัก สาม ให้ได้มีอากาศหายใจหายคอกันบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า จากทางด้านข้างนะครับ จะเห็นว่ามี heat pipe ด้วยกันทั้งหมด สี่ เส้น นะครับ ชัดเจนว่าเป็น สี่ เส้น นะฮะ ทิศทางของ heat pipe ครับ เป็นแบบ U shape นะครับ เป็นตัว U ทั้งหมดเลย ขนาดก็แตกต่างกันออกไปครับ มีทั้งที่เป็น หก มิล สอง เส้น แล้วก็มีทั้งที่เป็น แปด มิลอีก สอง เส้น ปลั๊กไฟเลี้ยงนี่จะมีทั้งหมด สอง หัวด้วยกัน สอง แบบ ก็คือ หก pin พี ซี ไอ อี แล้วก็ แปด pin พี ซี ไอ อี อย่างละหัวครับ ทางด้านซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็น interface สำหรับเชื่อมต่อ multi card แบบ เอส แอล ไอ ได้ สี่ การ์ดนะครับสำหรับ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ ซึ่งด้านหลังของตัวการ์ดเราจะเห็นว่ามี back plate นะครับ ติดเอาไว้อยู่ ปิดหมดเลยทั้งตัวการ์ดทั้ง พี ซี บี เลย นะครับ สีของตัว back plate นะครับ เป็นสีเดียวกับฝาครอบ heatsink ด้านหน้า เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันความหนาประมาณ สอง มิล ค่อนข้างที่จะหนาครับ ช่วยในการรับน้ำหนักนะครับ เป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามเข้าไป มองผ่านช่องตรงนี้ไปจะเห็นว่า พี ซี บี เนี่ยเป็นสีออกน้ำเงินอ่อนๆนะครับ หรือบางคนก็มองว่าเป็นฟ้านะครับ ส่วนในการเชื่อมต่อกับมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ หรือว่า Back I O Panel นั้นให้มาทั้งหมด สี่ พอร์ตครับ ก็มี ดี วี ไอ ดี หนึ่ง พอร์ต ดี วี ไอ ไอ อีก หนึ่ง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็ ดี พี หรือว่า Display Port หนึ่งจุดสอง ทั้งหมด สี่ พอร์ตตรงนี้นะครับ ใช้งานต่อแบบ Multi Monitor ได้นะครับ หรือว่าที่เรียกว่า G Surround เรื่องหน้าต่างของตัวการ์ดเนี่ยเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปเสียบการ์ดตัวนี้ลงกับเครื่องที่เป็น Testbed มาตรฐานของเรา เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ลงไดวง driver เรียบร้อย นะครับ ก็มาดูกันที่ จี พี ยู สี่ ศูนย์จุดแปดจุดหนึ่ง ครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ลง driver ไปแล้ว เวอร์ชันนี้ครับ ปุ๊บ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 นะครับ สามสี่เจ็ดจุดสองห้า ปุ๊บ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  นะครับ codename ครับ GTX เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ รหัส จี เอ็ม สองศูนย์สี่ เวอร์ชัน เอ หนึ่ง ยี่สิบแปด นาโนเมตร นะฮะ ก็ลงมาที่ตรงนี้นะครับ Shader Core ครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ นะฮะ ถัดลงมาเป็นในเรื่องของ RAM เป็น สี่ กิกครับ จี ดี ดี อาร์ ห้า แน่นอน Bus Width สองร้อยห้าสิบหก บิต Bandwidth สองร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ กิกะไบต์ per sec ครับ Core Speed ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ Core Boost หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เมกะเฮิรตซ์ Memory Speed นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ คูณ สี่ เข้าไปนะฮะ ก็จะได้เท่ากับ เจ็ดพันสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ครับ อันนี้คือ Specification ของ Galax GTX เก้าเจ็ดศูนย์ EXOC ตัวนี้นะครับ